ไปกับน้องๆ แล้วผู้หญิงสวยนู่นอีกคนนึงกำลังเดิน <laughs> ไปเอารถ <laughs> จะไปเกาะล้าน โอ้ยไอ้หลงไอ้หลงไอ้หลง แมนไปทางไหน ไปแล้วค่ะ ไปเที่ยว สาวๆเซ็กซี่ เดี๋ยว ไปมาตรงนี้ โอ้ย ไปแล้วค่ะ แต่ละคน
ไม่มีใคร
ฮัลโหล
ไม่มีใครยอม
ขออนุญาตถ่ายนะคะ ก็เข้าแล้ว ไปแล้วค่ะเนาะอันนี้เราก็จะไปที่เรือนะคะ จะไปซื้อบัตรตรงไหนเมื่อก่อนเขาซื้อนี่เนาะ
หมวกกันใส่หมวกกันทุกคนทำไมไม่บอก
ทำไมแกไม่เอาล่ะ เฮ้ย บอกแล้วเนาะ
คิดอย่างไรให้มันยาก
<laughs>
มาบางคน
ผู้สาวค่ะ
โบถ่ายรูปให้แม่หน่อยดิ
นี่นะคะ เรากำลังจะไปที่เรือแล้วก็จะไปซื้อบัตรนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวนี้เราก็มาถึงตรงเรือแล้วนะคะเนาะ
เรากำลังขึ้นเรือไปเกาะล้าน
เรือที่จะไปเกาะล้านอันนี้
รถด้วยจ้า
รถด้วยจ้า
รถส้นดากด้วยจ้า
<laughs>
เราแค่
เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อตั๋วคนละเท่าไหร่นะน้องโบ
30ค่ะ
คน30 บาทเนาะ อันนี้คือ ซื้อตั๋วตรงนี้3 คน มันก็จะลงเรือนะก็คนเยอะอยู่นะทุกคนนะ เกาะล้านหาดตาแหวนนะ
ไปข้างบนไหมลูกจ้าข้างบนเลย
จะขึ้นไปข้างบนนะ ครั้งแรกของเยวันเดอร์ที่ขึ้นเรือเนี่ย
ไปขึ้นบน
ไปนั่งข้างบนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเรือนะเขาก็จะมี ชูชีพให้เรานะคะ นั่งใส่ เราก็จะนั่งกันตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรือนะคะค่าขึ้นโดยสารมันก็คนละ30 บาทนะคะ มากับพี่ลุยแล้วก็น้องโบนะ คนเต็มเลยบอกเขาไปเนาะ
กว่าจะถึง45 นาทีนะคะน้ำส้มไหมคะ
บอก
เอาน้ำส้มไหมคะแก้เมาขึ้นเมาเรือจ้า
นี่ยัง
ยาดม น้ำสับปะรดจ้า กี่ขวดสิคะ
นี่อยู่บ่
20จ้า
เดี๋ยวก่อน
ไอ้เลยลูก
เอา
อร่อย
ลุย
อะไรครับ
จ่าย
เหลือแค่ทางเดินน้ำส้มป้า5
เหรียญห่านก็ได้
ขวด เท่าไหร่นะน้ำส้มคนละ20
บ่เพิ่นบ่กิน
ของคนคุณยาย 2 คน40จ้า
เพิ่นบ่กินขวดเดียว
มันไม่กิน
บ่กิน
จ้าให้แล้วเด้อ
อันนี้ก็รอนะนั่งอยู่บนเรือนะ เดี๋ยวยายวันจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะเนาะ นี่นะคะเราก็ได้อันนี้ก็จะเป็นน้องโบนะข้างหลัง อันนี้ก็จะเป็นมาดามรวย <laughs> นะเป็นมาดามรวยนะอันนี้ก็ เป็นยายวัน ไม่รู้นะเคยไปครั้งแรกนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไง